You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอน how to ม้วนผมแล้วก็หนีบผมนะคะง่ายๆนะคะ แต่วันนี้ตั้งใจจะมาแนะนำ product มากกว่านะคะแต่เดี๋ยวสอนไปด้วยในตัววิธีการใช้เนาะวันนี้จิ๊บได้ตัวนี้มาค่ะของ VS Sassoon ค่ะ Vssasoon นะคะ ชื่อว่ารุ่น i-pink ค่ะ i-pink เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาประเทศไทยนะคะ เป็น แกนม้วนผม two in one ก็คือเห็นไหมคะมันจะมี อาร์ อาร์ ด้วย อันนี้คือทำอะไรทั้งหนีบแล้วก็ม้วนในตัวเดียวกันนะคะ ก็เป็นรุ่น two in one นะคะ แล้วก็ขนาด สามสิบสอง มิล เป็นทูมารีนด้วย เป็นได้ทั้ง streightener ก็คือที่หนีบผม แล้วก็เอ่อ curler นะคะ อืม curling curling อืม curler นั่นแหละ ก็คือการม้วนไปด้วยในตัวนะคะ ก็คือถามว่าตัวนี้ดียังไง ก็คือสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะคะ หรือว่าไม่ได้อยากพกพา วันนี้ฉันอยาก อ่าหนีบผม พรุ่งนี้ฉันอยากม้วนผมอะไรเงี้ยแต่ไม่อยากซื้อสองเครื่อง ก็แนะนำเครื่องนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเดี๋ยวจิ๊บหยิบรุ่นเก่าๆที่จิ๊บเคยสอนให้ดูก่อนนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ที่ซื้อมาใช้เองนะคะ เป็นสีแดงรุ่นนี้ สามสิบสอง มิลของ Vssasoon เหมือนกัน อันนี้ก็คือไว้ม้วนอย่างเดียวใช่ไหมเพราะมันเป็นแกนกลมๆถูกปะส่วนอันนี้นะคะเป็น wet wet to dry ceramic อันนี้เป็น streightener ก็คือไว้หนีบอย่างเดียว มันรวมเข้าไปอยู่ด้วยกันเป็นอันนี้ นึกออกไหมคือประมาณว่า two in one สำหรับคนที่อย่างที่บอกอยากทั้งม้วนด้วยทั้งทั้งยืดด้วย แล้วก็ไม่อยากเสียเงินเยอะไม่อยากซื้อสองอัน ไม่อยากจ่ายเยอะก็เอาอันเดียวนะคะ เป็นอยู่ในตัว Ipink แล้ว โอเค เดี๋ยวเราหยิบ product Ipink ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวขอวางนี่ก่อน หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนในรูปเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นเปิดเปิดอ้าๆอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็น streightener เป็นตัวหนีบ ส่วนถ้า ล็อกมันจะมีปุ่มล็อกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น curler ใช้ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนตัวสีแดงเป็น curling นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวข้อดีของมันอีกอย่างคือปรับความร้อนได้ ยี่สิบห้า ระดับนะคะ แล้วก็ปิดเปิดเออปิดอัตโนมัติเราต้องเปิด แต่เวลาปิด ถ้าเราลืมมันปิดให้นะคะ แล้วก็เอ่อตรงนี้เป็นที่จับแบบไม่ร้อนเนาะนี่นี่ตรงช่วงนี้ไม่ร้อนนะคะ ตรงนี้ร้อนหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะคะ แล้วก็เอ่อ เป็นเซรามิกอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ถนอมผมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดรอไว้เลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำด้วยตัวนี้เผื่อใครอยากจะไปลองใช้ดูนะ ก็คือจะได้ทั้งผมตรง เดี๋ยวทำผมตรงผมตรงด้านหนึ่งแล้วก็ผมม้วนให้ดูด้านหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ เราก็จะมีปุ่มปิดเปิดตรงนี้ค่ะ ก็เปิด ขีด เดี๋ยวนะอ๋อเออเปิดตรงที่มันเป็นขีดนะคะก็จะมีไฟแวบๆเปิดได้ยี่สิบห้าระดับนะคะร้อนได้ยี่สิบห้าระดับมันก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่ง ห้า สี่ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ปกติจะชอบใช้ร้อนสุดมันจะเร็วกว่า ถ้ามันไม่ค่อยร้อนมันก็จะจะต้องทิ้งไว้นานนิดนึงจะชอบม้วนเร็วๆแล้วก็ออกไปข้างนอกนะคะโอเคระหว่างที่รอไฟกระพริบเนี่ยหยุดเดี๋ยวเราจะมาฉีดพวก styling ก่อนนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ร้อนเร็วนะ อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มร้อนแล้วโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะคะ อาจจะ เดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อโอเคตั้งได้ด้วย ตอนแรกนึกว่าตั้งไม่ได้มันก็ตั้งตั้งได้เนี่ยค่ะเขาจะมีขาเห็นไหมเอ่ยเออมีขาอย่างนี้เนาะโอ้เออขาแล้วก็ด้านด้านตรงหน้าก็มีที่ขาวางเหมือนกันตอนแรกนึกว่าตั้งไม่ได้โอเคเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการวางที่พื้นผิวต่างๆนะคะโอเคเอาข้างนี้เป็นผมตรงแล้วกันเนาะผมตรงข้างนี้นะคะส่วนข้างนี้จะเป็นผมม้วนนะคะก่อนที่จะม้วนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่ะจะแนะนำให้ใช้พวกตัวบำรุงหรือตัวป้องปกป้องก่อนถามว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันไม่เสียแต่ถ้าเราม้วนทุกวันมันก็อาจจะมีสิทธิ์เสียได้เพราะว่าถ้าเราใช้ความร้อนทุกๆวันก็ป้องกันไว้ก่อนก็ดีกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเอามาเอาผมตรงก่อนนะผมตรงค่ะจะชอบใช้ตัวนี้ค่ะของลีเซ่นะคะชื่อว่า Rich Straight นะคะก็คือ สำหรับผมตรงโดยเฉพาะเลย นี่มันจะเป็นสีฟ้านี่ผมตรงนะคะส่วนข้างที่ม้วนนี่จะใช้ตัวนี้ค่ะ Rich Curl ตัวนี้ใช้บ่อยเป็นกลมๆสีชมพู แต่ เออลืมหยิบมาแต่เดี๋ยวอธิบายไฟทีแล้วกันมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเขียวๆที่เคยเคยสอนให้ดูรู้ใช่ไหมที่มันจะปนกันก็คือทั้งทั้งผมม้วนแล้วก็ผมตรงมันก็เหมาะมากกับคอนเซปต์อันนี้นะก็คือ two in one ใช่ป่ะถ้าใครไม่อยากซื้อสองขวดก็ไปซื้อขวดเขียวๆมันจะมีอีกขวดหนึ่งสำหรับ two in one เหมือนกันโอเคแต่วันนี้จะหยิบมาใช้อย่างละขวดนะคะโอเคเรามาเริ่มจากผมตรงก่อนเนาะแล้วก็ฉีดฝั่งที่เราต้องการจะ ยืดให้ดูนะคะ เปิด open ก่อนแล้วก็ฉีด ค่ะ ฉีดนะคะนิดนึง ที่เน้นที่ปลายนะคะอย่าเปียกมากหรือถ้าเราฉีดเปียกเกินไปเราต้องเป่าให้แห้งก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องม้วนผมส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่รุ่น wet to dry เพราะฉะนั้นผมต้องแห้งไม่งั้นมันจะไม่เป็น curl หรือว่าไม่ไม่ไม่ตรงนะคะมันจะไม่มันจะมีเสียงช่าช่ามันไม่ค่อยโอเคนะมันจะไม่ได้ถนอมเครื่องด้วยอันนี้ฝั่งนี้เป็น curl นะคะสีชมพู โอเค ฉีดนิดหน่อยนะคะแล้วก็ให้มันแห้งสักพักหนึ่งก็ได้ระหว่างนั้นโอเคเครื่องร้อนแล้วนะอันนี้เก็บไว้ตรงนี้ก่อนตึ๊บตึ๊บโอเค อ่ะแล้วก็แบ่งสองข้างนะคะ เผื่อใครอยากจะรู้ว่าใช้ยังไงเนาะเอาเรามาเริ่มจากเอาอะไรก่อนดีม้วนก่อนนี้ไหมเพราะว่าไหนๆว่าปิดเครื่องมาแล้วก็คือเวลามานะคะก็ เวลาปิดมันก็จะเป็นลักษณะนี้เวลาใช้ก็เหมือนเหมือนเครื่องม้วนทั่วไปนะคะ แบบ แบบนี้ คือแบบนี้เลย หน้าตาเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมีคล้ายๆกับรอยต่อนิดนึงซึ่งมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลาม้วนนะคะอ่ะ ม้วนนะคะ เริ่มจากช่อหลังก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะเวลาสอนม้วนเหมือนเดิมนะคะ ก็บีบปกตินะคะหน้าหลังเอาที่หนีบไว้ด้านหน้าแล้วก็ที่หนีบไว้ด้านข้างหลังนะคะสลับกันมันจะได้ลอนที่สวยหน่อยนะคะคือม้วนสลับกันนี้นะคะก็ม้วนนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อยลง นะคะมันก็จะเป็นม้วนอย่างนี้นะคะ ก็จะไปชอบมือหมุนอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่าเพิ่งไปสางลอนนะรอมันเย็นก่อนไม่งั้นลอนมันก็จะคลายเร็วค่ะเหวี่ยงไปด้านหลังนะคะ ลอนที่สองนะคะเมื่อกี้อันนี้อยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะอันนี้อยู่ข้างหลังโอ้โทษทีค่ะอันนี้โอ้ โทษทีโทษทีหลุดมือหลุดมืออันนี้อันนี้อยู่ข้างหลังนะคะ เอาหมุนหมุนหมุน คือยังไม่ค่อยถนัดอะปกติจะม้วนแต่เครื่องแดงนะเออก็เลยแบบหลุดมือนิดนึงโทษทีตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าม้วนเข้ามาอย่างนี้นะคะ โอเค อ่านะคะ ก็จะเป็น curl เหมือนกันนะคะต่อไปช่อต่อไป คือที่จะว่ามันแอบลำบากที่ไม่ถนัดก็อย่างที่บอกมันมันจะมีอันเนี้ยนิดนึงคือปกติอันเนี้ยมันจะจับถนัดมือกว่าคือจับไปเลยทั้งมือกำๆนี้ใช่อันนี้คือมันแบบเหมือนมันมีอันเนี้ยมานิดนึงก็เลยหลุดมือแต่ว่าถ้าฝึกบ่อยๆแล้วก็น่าจะโอเคนะคะ นะคะข้างหน้านะคะ เห็นไหมมันมันกำไม่ได้อะนิ้วหลังมันก็เลยเออแบบ ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ ม้วนนี้นะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะ ก็ม้วนสลับกันนะคะเอามือหมุนตามนิดนึงแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลัง นะคะเมื่อกี้หน้าแล้วเนาะต่อไปข้างหลัง เมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะว่ามันเป็นทูมาลีนเซรามิกเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันบอกเซรามิกทูมาลีนสิเออทูมาลีนเซรามิกก็เหมือนเครื่องแดงเครื่องแดงก็เป็นทูมาลีน เครื่องแดงโอเคนะอันนั้นซื้อมาใช้แล้วก็เออใช้ทุกวันเลยชอบ คิดว่าถ้าใครอยากได้ตัวม้วนอย่างเดียวที่ไม่ได้เออไม่ได้ติด streightener ก็ตัว ตัวแดงโอเค อันนั้นแนะนำนะคะชอบเพราะมันมันก็ลื่นดี ใช้ได้เลย ถามว่าบางทีเนี่ยเคยลองกับผมที่มันสั้นกว่านี้นะคะม้วนสลับหน้าสลับหลังบางทีไม่ไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยเราพยายามลองลองฝึกของตัวเองดูว่าเฮ้ยลอนไหนที่เหมาะกับเราที่แบบเวลาเราม้วนลอนหน้าหรือลอนหลังสวยกว่าอย่างเงี้ยค่ะม้วนเข้าม้วนออกอะไรเงี้ยลองลองสลับกันดูแต่ของจิ๊บจิ๊บว่าเออ ผมจิ๊บยาวระดับนี้หน้าหลังโอเคนะ แต่ถ้าสั้นกว่านี้จะต้องแบบเป็นลอนแบบหมุนทางเดียวกันอะไรเงี้ย ช่อสุดท้ายนะคะ ตั้งแกนแบบนี้ง่ายกว่าลองลองทำดูบางคนแบบอย่างเงี้ยมันมันมันลำบากตั้งนี้ง่ายกว่า ก็ปล่อยลงธรรมดาโอเคอันนี้ก็รอให้มันเย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสางกันอ่ะส่วนต่อไปข้างนี้หนีบทำไง เดี๋ยวจะสอนสาธิตหนีบให้ดูนะคะ ก็ เอ่อเมื่อกี้เราปิดไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะเวลาเราจะเปิดให้มันเป็นตัวหนีบเราเรา จับตรงนี้นะคะอ่าโอเคตรงนี้ไม่ร้อนจ้ะ จับได้อ่ะเปิดมันจะมีปุ่มล็อกเปิดนะคะแล้วเวลาเราหนีบเราใช้ตัวนี้ค่ะใช้ตัวที่อยู่ด้านหลังเมื่อกี้นะคะหนีบลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราไม่ต้องยุ่งกับตัวนี้แล้วมันอันนี้เป็นตัวม้วนเราใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวโอเคเราเริ่มจาก ช่อข้างหลังก่อนนะคะ เวลาหนีบอาจจะต้องใช้ช่อเล็กหน่อยนะเพราะว่า ตัวแผ่น หนีบมันไม่ได้กว้างนึกออกใช่ปะถ้าไม่กว้างเราใช้ช่อใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ตรงนะคะใส่เข้าไปนะคะแล้วก็หนีบตรงข้างหลังนี้ปึ๊บ อ๋อโทษทีไม่จับนะ อ่าแล้วก็ลูดลงเราจับปลายผมไปก็ได้ค่ะก็ลูดลงหรือไม่ก็จับตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ ไม่ได้ร้อนนะคะ ลูดลงปึ๊บ โอเค แล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลังเหมือนเดิม โอเค ใช้ตัวข้างหลังนี้นะคะ ปึ๊บลูดลงค่ะ เหมาะสำหรับไปเที่ยวอ่ะอันเนี้ยคือแบบไม่สามารถ แบก ไปทั้งสองอันได้ เพื่ออยากเปลี่ยนสไตล์นึกออกไหมเวลาเราไปเที่ยวโอ้วันนี้ฉันอยากจะผมตรงพรุ่งนี้ฉันอยากผมดาดอะไรอย่างเงี้ยผมหยิกก็ เหมาะมากตัวนี้เขาเคลมว่าแบบ เออเหมือนกับ ได้ได้ลอนแบบซาลอนที่บ้านเลยก็คือมีอันเดียวใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะทั้ง streightener แล้วก็ทั้ง curling ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นผมตรงเห็นไหมคะ ปลายตรงโอเคแต่ถ้าใครอยากได้ปลายโค้งอ่ะเดี๋ยวแอบแอบบอกนิดนึงก็แค่บิดข้อมือเข้านิดนึงค่ะ ปลายมันก็จะโค้งหน่อยเห็นไหมคะ เมื่อกี้ก็เป็นปลายตรงเลยถ้าใครชอบปลายมุมๆหน่อยก็แค่บิดข้อมือเข้านิดหน่อยแค่นี้เอง ปลายมันก็จะงุมแล้วเห็นไหมคะ ข้างหน้าก็เหมือนกันช่อน บิดเข้านิดนึง ปึ๊บบิดข้อมือเงี้ยค่ะอึ๊บ อ่าโอเค ดูประหลาดเนาะ <laughs> เดี๋ยวปิดก่อนออมนะคะเป็นตัวกลมๆนะคะปิ้ง โอเคก็ตั้งไว้ อ๋อเวลาเก็บนะคะก็จิ๊บชอบเก็บเป็นแบบเนี้ย กดอันนี้ก่อนฟึบแล้วก็บิด เกี่ยวตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นก็ตั้งได้ปกติ เป็นรอนที่แตกต่างกันจริงๆ ก็คือเป็น two in one นะ อันนี้เป็นผมตรงใช่ไหมส่วนฝั่งนี้ก็เป็นผมหยิกโอเค เรามาใส่ styling อีกนิดนึงนะคะ ก็เลือกเอานะจ๊ะ ไม่ใช่ทรงนี้ออกไปนอกบ้านนะคะ ให้ให้สอนให้ดูว่าเออสามารถใช้ได้สองแบบใช่ไหมอยู่ก็เลือกเอาว่าวันนี้ฉันอยากจะผมตรงแบบนี้ ฝั่งนี้ฉันอยากจะผมหยิกอย่างนี้ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นสำหรับผมตรงค่ะ เป็นดีไซน์เจลลี่ค่ะ Tidy Straight นะคะของ Lise เหมือนกัน อันนี้เป็นเจลลี่ ตอนอยู่ตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นจำได้ ตอนที่เมืองไทยยังไม่นำเข้ามาจะชอบซื้อตัวที่มันเป็นสีขาว แต่สีขาวนั้นรู้สึกว่าจะเป็นสำหรับผมผมดัดนะ ตัวเนี้ยไม่เคยใช้ แต่ว่าเนี่ยเป็นสำหรับผมตรง เพราะว่าเพิ่งจะมาเริ่มผมตรงก็เลยหยิบมาใช้ดูนะคะ มันจะเป็นเนื้อเจลลี่ เป็นแบบใสๆ เป็นน้ำๆนะคะ ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ แค่ลูบให้มัน อยู่ทรงตรงนะคะ ไม่ชี้ฟูระหว่างวันแค่นั้นเอง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผมฝั่งนี้ทำยังไงก็จะมีตัวนี้ใช้ค่ะ Lise Soft Wave Foam เป็นแบบนี้นะคะคราวที่แล้วก็สอนใช้ไปแล้วเนอะมันจะเป็นเนื้อโฟม ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เขย่าซะหน่อยไหมอ่ะแล้วก็บีบออกมาปึ๊บมันก็จะเป็นโฟมอย่างนี้นะคะ ใช้นิดเดียวพอ ลอนนี้จิมไม่ชอบลอนเนี่ยลอนทันหลอดไม่ชอบส่วนใหญ่ก็จะสางนะคะ สางนิดนึง แล้วก็ใช้ wave foam เมื่อกี้ค่ะ ขยี้ให้มันเข้าไปอยู่ในลอนนะคะ มันก็จะทำให้ลอนอยู่ทรงนานมากขึ้น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค อันนี้ก็เป็นลอนหยิกข้างหนึ่ง ข้างนี้ฝั่งนี้ตรง ตายดูประหลาดมากๆ ถ้าเหมือนกันสองข้างคงจะสวยเนาะ โอเค อ่า แค่นี้เอง อืม อันนี้ก็เป็นแนะนำ Product นะคะ ตัวใหม่นะคะ VS Sassoon นะคะ อ่าชื่อ i-pink Tourmaline Ceramic สามสิบสอง มิลนะคะ two in one streightener กับ Curling นะคะ อย่างที่สอนไปนะคะ ก็เหมาะสำหรับสาวๆที่ไม่อยากซื้อสองเครื่องนะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปใช้ในในเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ ใช้สองแบบอะ นึกออกใช่ไหมฉันอยากจะใช้ผมตรงด้วย แล้วฉันก็อยากจะใช้ผมดัดด้วย บางทีเอาไปม้วนให้เพื่อนยายเพื่อนอยากได้ผมตรงยายเพื่อนคนนี้อยากได้ผมหยิกเลยก็สามารถใช้ได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมาะสำหรับ พก portable พกพาไปไหนง่ายๆ โดยที่เราสามารถ create ได้สองทรง ง่ายๆเลยนะคะ ผมก็ได้เป็นแบบเนี้ย ก็เงาอยู่นะ ฝั่งนี้ก็โอเค ตรงใช้ได้ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมขอบคุณ VS Sassoon ด้วยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ลองใช้ แล้วก็ขอบคุณรีเซ่ด้วยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ลองใช้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ติดตามวิดีโอหน้านะคะ ว่าจะมีทรงอะไรหรือเอาอะไรมาสอนใช้อีกขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Beautiful girl, beautiful girl, 그대는 아름다운 나의 beautiful.
나는 너무 이뻐. 난 참 섹시해. 미모는 나.